สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาแปลกหน่อยนึงนะครับ พอดีผมได้ไปดูหนังเรื่องนึงมาแล้วเกิดชอบมันมากๆ เลยอยากเอามาสปอยให้ทุกคนฟัง หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า A Street Cat Named Bob Bob แมวเพื่อนคน เป็นหนังของปี สองพันสิบหก เรื่องย่อคร่าวๆ จะเล่าถึงชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่ชีวิตเขาต้องพังเพราะยาเสพติด ไม่มีบ้านที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่เงินที่เขาจะพอซื้อข้าวกิน จนเขาได้มาพบแมวอ้วนสีส้มตัวหนึ่ง ซึ่งโชคชะตาทำให้เขาต้องเลี้ยงแมวตัวนั้นไว้โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าแมวตัวนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล หนังเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง และหนังสือของเขาก็ถูกตีพิมพ์ไปมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก ถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังผมสปอยได้เลยครับ คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้คือการสปอย ถ้าใครไม่ต้องการถูกสปอยรบกวนปิดคลิปนี้และไปหาหนังมาดูซะ เริ่มเรื่องมาที่เจมส์โบวินที่กำลังเล่นดนตรีข้างถนนอยู่ หนังก็จะฉายให้เห็นชีวิตของเขา ซึ่งเขาเป็นคนไร้บ้านที่ต้องคอยคุ้ยถังขยะเพื่อหาของกินมาประทังชีวิต และหาที่ซุกหัวนอนไปวันๆ ซึ่งวันนี้ขณะที่เขาเล่นดนตรี ก็มีชายคนหนึ่งมอบแซนด์วิชที่เหลือครึ่งหนึ่งให้กับเขา ซึ่งเขาก็เก็บมันไว้กินตอนกลางคืน ขณะที่เขากำลังกินแซนด์วิชของเขาอยู่นั้น แบดเพื่อนขี้ยาของเขาก็ได้เข้ามาหา และถามหาคนขายยาจากเขา เจมส์เขาจึงบอกว่าเขาไม่รู้ และเขาก็กำลังเข้าบำบัดอยู่ แบดได้ยินเพื่อนของเขาพูดอย่างนั้นก็หัวเราะ เจมส์เขาจึงเดินออกมา จากนั้นเขาก็ตรงไปที่ร้านขายอาหารเพื่อซื้อของกิน แต่เงินของเขาไม่พอ เขาจึงจะขอร้องเพลงเพื่อแลกกับเงินที่ขาดอยู่ แต่คนขายก็ไม่ยอม พร้อมกับโยนอาหารของเขาทิ้ง และไล่เขาออกจากร้าน เมื่อออกมาเขาก็พยายามหาที่นอนในคืนนี้ จนเขาได้เจอกับแบดอีกครั้ง ซึ่งแบดเขากำลังนอนอยู่ในรถยนต์คันหนึ่ง แล้วเขาก็ได้ชวนเจมส์มานอนกับเขาด้วย เจมส์เขาก็ได้ถามแบดว่านี่รถยนต์ใคร แบดก็บอกว่าไม่รู้ แต่เจ้าของเขาลืมล็อกรถไว้ เขาจึงเข้ามานอน และเขาก็ได้บอกเจมส์ว่าเขาเจอคนขายยาแล้ว พร้อมกับชวนเจมส์ให้เล่นยากับเขา ทีแรกเจมส์ปฏิเสธ แต่สุดท้ายเขาก็ห้ามใจตัวเองไม่ไหว และได้เสพยานั้นกับแบด เมื่อถึงตอนเช้าเจ้าของรถก็มาที่รถของเขา และเห็นว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามานอนที่รถของเขา เขาจึงเคาะกระจกเรียก แบดได้ตื่นขึ้นมาในทันที และพยายามปลุกเจมส์ แต่เรียกเท่าไหร่เท่าไหร่เจมส์ก็ไม่ยอมตื่น แบดเขาจึงวิ่งหนีไปคนเดียว เจ้าของรถก็ได้พยายามปลุกเจมส์แต่เรียกเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมตื่น เขาจึงนำเจมส์ไปส่งไปที่โรงพยาบาล เมื่อเจมส์ฟื้นขึ้นมา ก็ได้พบกับวาลเจ้าหน้าที่ของศูนย์บำบัดผู้ติดยา ซึ่งเธอคอยดูแลเคสของเจมส์อยู่ ซึ่งเธอมาเพราะว่ามีคนโทรแจ้งเธอ เจมส์เขาก็พยายามขอโทษเธอเรื่องที่เกิดขึ้น แต่วาลเธอก็ไม่อยากฟังคำแก้ตัวของคนขี้ยา และบอกให้เจมส์ไปพบเธอหลังจากออกจากโรงพยาบาล ส่วนตัวของเจมส์เองเขาก็เสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปมาก เมื่อเขาออกจากโรงพยาบาล เขาก็ได้ไปพบวาลซึ่งครั้งนี้วาว เธอสั่งให้เจมส์ไปหาเภสัชทุกวันเพื่อไปรับยาเมทาโดน คือเมทาโดนเนี่ยเป็นสารที่ใช้แทนเฮโรอีนในการบำบัด และให้เขามาพบเธอทุกสองอาทิตย์ และได้ถามถึงครอบครัวเขา ทำให้รู้ว่าเจมส์ตอนนี้เขาก็ไม่เหลือใครเนื่องจากทุกคนก็รับไม่ได้ที่เขาติดยาก่อนจากกันวาวเธอก็ได้นำกีตาร์มาคืนเจมส์และขอให้เขาเล่นเพลงให้ฟังหลังจากนั้นเจมส์ก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือต้องมาเป็นนักดนตรีข้างถนนและไร้ซึ่งที่ซุกหัวนอนส่วนวาวเธอก็ได้มาขอร้องบ้านสงเคราะห์ให้รับเจมส์เข้าไปอยู่เนื่องจากเขาไม่มีที่ซุกหัวนอนเพราะเธอเชื่อว่าเจมส์จะสามารถเลิกยาได้จริงๆและเขาต้องการการสนับสนุนทีแรกเจ้าของบ้านก็ไม่ยอมเพราะเธอเองก็มีอีกหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลือแต่วาวเธอก็ได้ขอร้องจนเจ้าของบ้านใจอ่อนโดยมีข้อแม้ว่าถ้าเขาไม่ไปรับเมทาโดนเขาจะต้องออกทันทีตัดภาพมาที่เจมส์ที่กำลังเดินทางไปที่บ้านสงเคราะห์เขาได้พบผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินอยู่ข้างทางและกำลังจูงหมาจำนวนมากและเขาก็ได้เดินทางมาถึงบ้านใหม่ของเขาซึ่งวาวเธอก็ได้รออยู่ที่บ้านหลังนั้นเพื่อต้อนรับเขาถึงแม้ห้องนั้นจะไม่ได้หรูหราอะไรแต่เจมส์เขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่คราวนี้เขาก็ได้มีที่อยู่สักทีวาวเธอได้บอกว่าห้องนี้ค่อนข้างเหม็นอับเธอจึงเปิดหน้าต่างไว้แล้วเอาซีเรียลกับนมใส่ไว้ในตู้ให้เขาแล้วเจมส์ได้ขอบคุณเธอและสัญญากับเธอว่าครั้งนี้เขาจะเลิกยาให้ได้หลังจากที่วาวกลับไปแล้วเจมส์เขาก็ได้นั่งอยู่ในห้องนั้นจนกระทั่งกลางคืนขณะที่เขาอาบน้ำอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างดังอยู่ในบ้านเขาจึงหยิบรองเท้ามาเป็นอาวุธแล้วเดินตามหาเสียงนั้นและเขาก็ได้เจอเข้ากับแมวสีส้มตัวหนึ่งที่มาแอบกินซีเรียลของเขาดูเหมือนว่ามันจะแอบเข้าห้องเขาจากทางหน้าต่างที่วาวเธอเปิดไว้เจมส์เขาได้ลองจับแมวตัวนั้นและมันไม่มีท่าทีที่ดุร้ายเขาจึงคิดว่าน่าจะเป็นแมวของบ้านอื่นที่หลงเข้ามาและเจมส์ก็ได้ปล่อยให้เจ้าเหมียวกินซีเรียลของเขาแถมยังเทนมของเขาให้มันกินเมื่อมันกินเสร็จเจมส์ก็จะให้มันกลับบ้านด้วยการออกทางหน้าต่างที่มันเข้ามาแต่เจ้าแมวตัวนั้นก็ไม่ยอมไปเจมส์เขาจึงยอมให้มันอยู่ด้วยในคืนนี้ขณะที่เขากำลังเล่นกีตาร์ร้องเพลงเจ้าเหมียวก็ได้นั่งฟังเพลงอยู่ข้างๆเขาและเมื่อเขาเข้าไปนอนเจ้าเหมียวก็ได้ตามเข้ามาและกระโดดขึ้นเตียงเพื่อนอนอยู่ข้างๆเขาในคืนนั้นเมื่อถึงตอนเช้าเจมส์เขาได้พาเจ้าเหมียวออกไปตามหาบ้านของมันเขาได้ไปถามบ้านในละแวกนั้นแต่ก็ไม่พบใครที่เป็นเจ้าของของแมวตัวนี้เลยเจมส์เขาจึงปล่อยแมวตัวนั้นไปโดยหวังว่ามันจะกลับไปที่บ้านของมันเองและเขาก็ได้ไปหาเภสัชเพื่อรับยาเมทาโดนหลังจากนั้นเขาออกไปเล่นดนตรีข้างถนนแต่วันนี้เขาได้ถูกยามคนหนึ่งไล่เนื่องจากเขาเกะกะทางจราจรเมื่อเขาเดินออกมาก็ได้พบเข้ากับพ่อเขาเจมส์เขาจึงเดินเข้าไปทักซึ่งพ่อของเขาได้แวะมาซื้อของแถวนี้พอดีเจมส์เขาจึงบอกพ่อของเขาเรื่องที่เขากำลังเข้าบำบัดอยู่ก่อนที่พ่อของเขาจะตอบกลับมาว่าอีกแล้วเหรอและภรรยาใหม่ของพ่อเขาก็ได้เดินเข้ามาซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ชอบหน้าเจมส์สักเท่าไหร่เจมส์ก็ได้พูดถึงวันคริสต์มาสที่ครอบครัวจะมาอยู่พร้อมหน้ากันพ่อของเขาก็ได้หันไปถามภรรยาใหม่ของเขาว่าจะพอให้เจมส์มาฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัวได้ไหมซึ่งภรรยาใหม่ของเขาก็ปฏิเสธพร้อมบอกด้วยว่าที่บ้านมีเด็กๆก่อนที่จะเดินจากไปและพ่อของเขาก็ได้ให้เงินเขาก่อนที่จะเดินตามแฟนใหม่ไป เมื่อเขากลับมาที่บ้านก็พบกับเจ้าเหมียวที่นอนรอเขาอยู่หน้าบ้านเมื่อเจมส์เขาเข้าไปดูก็พบว่ามันมีบาดแผลเขาจึงเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงแถวๆนั้นซึ่งเธอก็คือผู้หญิงที่จูงหมาที่เจมส์เห็นในวันแรกที่เขามาเธอได้พาเจมส์กับแมวเข้าไปในห้องของเธอเมื่อเธอตรวจดูบาดแผลเธอก็พบว่ามันเป็นหนองและบอกให้เจมส์พามันไปหาหมอเพื่อรักษาเจมส์ก็บอกว่าท่าทางจะแพงและนี่ก็ไม่ใช่แมวของเขาแต่เธอก็บอกว่าแมวตัวนี้อยากอยู่กับคุณก่อนที่ทั้งคู่จะแนะนำตัวกันซึ่งผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าเบ็ตตี้เธอเป็นมังสวิรัติและแพ้ขนสัตว์เธอได้ให้นามบัตรของคลินิกที่เธอไปเป็นจิตอาสาอยู่ให้กับเขาก่อนที่จะตั้งชื่อให้แมวตัวนี้ว่าบ๊อบและเธอก็ออกไปเพื่อที่จะพาหมาออกไปเดินเล่นต่อไปผมก็จะได้เรียกแมวตัวนี้ว่าบ๊อบแล้วนะเจมส์เขาได้พาบ๊อบไปหาหมอที่คลินิกแต่ว่าคลินิกก็มีคนจำนวนมากมารอรักษาอยู่เจมส์เขาจึงต้องนั่งรอซึ่งเป็นเวลาที่นานมากเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องไปรับยาเมทาโดนเขาจึงตัดสินใจที่จะกลับแต่ก็ถึงคิวที่บ๊อบจะต้องรักษาพอดีเจมส์เขาจึงตัดสินใจที่จะรักษาบ๊อบแทนที่จะไปรับยาเมื่อรักษาเสร็จเขาก็จะไปรับยาแต่เขาไม่รู้มาก่อนว่ายาต้องเสียค่าใช้จ่ายต่างหากเขาจึงต้องใช้เงินที่พ่อของเขาให้จ่ายค่ายาให้กับบ๊อบซึ่งนั่นเป็นเงินที่เขาอาจจะอยู่ได้ทั้งอาทิตย์เมื่อเขากลับมาที่บ้านเขาก็พยายามป้อนยาบ๊อบแต่ทำยังไงยังไงบ๊อบก็ไม่ยอมกินเขาจึงไปขอให้เบ็ตตี้ช่วยซึ่งเบ็ตตี้ก็สามารถป้อนยาบ๊อบได้อย่างง่ายดายแล้วทั้งคู่ก็ได้คุยกันทำให้เจมส์เขารู้ว่าเบ็ตตี้เธอเกลียดพวกขี้ยามากเขาจึงไม่บอกเบ็ตตี้เรื่องที่เขากำลังเข้าบำบัดยาเสพติดอยู่แต่กลับบอกเธอว่าที่เขาต้องมาอยู่ที่นี่เพราะครอบครัวของเขาย้ายบ้านบ่อยและเบ็ตตี้ก็ได้เตือนเจมส์ว่าอีกสองอาทิตย์ให้พามันกลับไปทำหมันด้วยตัดฉากมาที่เจมส์เขาได้เข้าไปหาวาวและขอโทษเธอที่ไม่ไปรับยาตามที่นัดเขาได้เล่าเรื่องของบ๊อบเบ็ตตี้และเรื่องที่ต้องพาบ๊อบไปหาหมอให้เธอฟังแต่วาวเธอห่วงเขาที่เขาเจออะไรมากมายภายในเวลาสั้นๆแล้วบอกให้เขาค่อยเป็นค่อยไปเพราะเขายังไม่พร้อมที่จะมีแฟนและเจมส์เขาได้กลับมาบ้านเมื่อเขามองออกนอกหน้าต่างเขาก็พบคนขายยาอยู่ข้างถนนแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วไปนั่งกินข้าวกับบ๊อบดูเหมือนว่าทั้งคู่จะสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมหลังจากนั้นสองอาทิตย์เขาก็พาบ๊อบไปทำหมันและเมื่อกลับมาบ๊อบก็มีอาการรำคาญปลอกคอกันเลียของมันมากเจมส์เขาจึงถอดปลอกคอของมันออกและทั้งคู่ก็ได้นอนด้วยกันตามเคยเมื่อถึงตอนเช้าเจมส์เขาจะออกไปเล่นดนตรีแต่เจ้าบ๊อบก็ได้ตามเขามาด้วยเจมส์เขาจึงบอกให้มันกลับไปรอเขาที่บ้านทีแรกเจ้าบ๊อบก็เหมือนจะฟังเขาแต่เมื่อเจมส์ขึ้นรถมันก็ได้แอบวิ่งตามเขาขึ้นมาผู้คนบนรถเมื่อได้เห็นก็ต่างพากันชอบบ๊อบรวมทั้งกระเป๋ารถด้วยและเธอก็ได้ให้เชือกเส้นหนึ่งกับเขาเพื่อเอามาใช้จูงเจ้าบ๊อบหลังจากที่ทั้งคู่ลงจากรถเจ้าบ๊อบมันก็วิ่งเพ่พ่านไปทั่วเจมส์เขาจึงให้มันขึ้นมาอยู่บนไหล่เขาซึ่งเมื่อเขาทำอย่างนั้นเขาก็กลายเป็นจุดสนใจของทุกคนบริเวณนั้นคนต่างเข้ามาทักทายเขาและตามเขาไปดูเขาเล่นดนตรีเมื่อเขาเริ่มเล่นเจ้าบ๊อบก็นั่งอยู่ข้างๆเขาตลอดมันทำให้วันนี้มีคนสนใจและเข้ามาดูเขาเล่นดนตรีเป็นจำนวนมากเมื่อเล่นกันเสร็จเขากับบ๊อบก็ได้แท็กมือกันและนับเงินที่ได้ในวันนี้ซึ่งมันมากกว่าที่เขาเคยได้ในทุกวันแล้วก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกเขา เธอชื่นชมในความน่ารักของบ๊อบแล้วบอกพวกเขาว่าเธอก็เคยเลี้ยงแมวสีส้มมันมีจิตใจที่แกร่งและเด็ดเดี่ยวมากแล้วบอกเจมว่าเขาคงพบเพื่อนแท้ของเขาแล้วแล้วทั้งคู่ก็ได้กลับบ้านกันซึ่งเวลาเจมอยู่กับบ๊อบเขาก็จะพูดคุยกับมันเหมือนกับมันเป็นเพื่อนของเขาจริงๆเมื่อถึงบ้านเจมก็ได้ซื้อสายจูงอันใหม่ให้กับบ๊อบตัดมาที่เช้าอีกวันขณะที่เจมกำลังจะออกไปเล่นดนตรีกับบ๊อบเหมือนเดิมพวกเขาก็ได้เจอกับเบ็ตตี้ซึ่งวันนี้เธอกำลังจะออกไปรณรงค์ให้ปล่อยสัตว์ในฟาร์มแล้วแบดก็ได้เข้ามาทักพวกเขาแต่เจมเขาไม่อยากคุยด้วยจึงพยายามที่จะเดินหนีแบดได้ตามเขามาและพยายามจะจับเจ้าบ๊อบเจมก็หันไปดุเขาทันทีดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยากให้เพื่อนใหม่ของเขาคบกับคนไม่ดีแบดได้ขอความช่วยเหลือจากเจมเจมจึงได้ให้เงินเขาไปแต่มีข้อแม้ว่าต้องเอาไปซื้อข้าวไม่ใช่เอาไปซื้อยาซึ่งแบดก็สัญญาและทั้งคู่ก็มาเล่นดนตรีกันเหมือนเดิมซึ่งวันนี้เจ้าบ๊อบมันขึ้นไปนั่งบนกีตาร์ของเขาขณะเขาเล่นแล้วก็มีผู้ชมมากมายที่ชื่นชอบพวกเขามายืนดูและผู้หญิงคนเมื่อวานก็ได้นำอาหารแมวกับปลอกคอไหมพรมที่เธอทำเองมาเป็นของขวัญให้กับบ๊อบในวันคริสต์มาสดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าบ๊อบจะมีแฟนคลับของเขาเองแล้วและทั้งคู่ก็ได้กลับบ้านและพบเบ็ตตี้ที่เพิ่งกลับมาพอดีเหมือนกันเบ็ตตี้ได้เข้ามาแซวถึงผ้าพันคอใหม่ของบ๊อบก่อนที่ทั้งคู่จะนัดดินเนอร์กันตัดภาพมาที่ห้องของเบ็ตตี้เจมส์เขาได้ถามถึงรูปวาดมากมายในห้องของเธอเบ็ตตี้เธอก็ได้บอกว่ามันถูกวาดโดยจิตรกรที่มีพรสวรรค์มากที่สุดที่เธอรู้จักก็คือเธอไม่อยากตอบเขานั่นแหละส่วนเจมส์เองเขาก็ยังไม่บอกเบ็ตตี้ถึงเรื่องที่เขากำลังเข้าบำบัดอยู่หลังจากนั้นเขาก็พาบ๊อบมาเลือกซื้อของกินซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินของบ๊อบดูเหมือนว่าตอนนี้เจมส์เขาจะเป็นทาสแมวของแท้แล้วแต่ระหว่างทางที่เขาจะกลับห้องเขาก็ได้พบแบดเพื่อนของเขานอนอยู่ข้างทางเจมส์เขาจึงได้เข้าไปดูและพบว่าข้างตัวเขามีเข็มฉีดยาตกอยู่เขาพยายามปลุกแบดแต่ปลุกเท่าไหร่แบดก็ไม่ยอมตื่นเขาจึงได้ตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นเบ็ตตี้เธอได้ยินเสียงเจมส์จึงรีบออกมาและทำการปฐมพยาบาลแบดดูเหมือนว่าเบ็ตตี้เธอจะรู้วิธีที่จะรับมือกับคนที่เสพยาเกินขนาดแล้วรถพยาบาลก็ได้มารับแบดไปส่วนเจมส์กับเบ็ตตี้เขาได้เข้ามาคุยกันในห้องทำให้รู้ว่าเบ็ตตี้เธอเคยมีพี่ชายก่อนที่จะเสียเขาไปเพราะยาเสพติดและรูปวาดในห้องก็เป็นผลงานของพี่ชายเธอทั้งหมดรวมถึงห้องนี้ด้วยมันจึงเป็นเหตุผลที่เบ็ตตี้เธอเลือกที่จะมาอยู่ที่นี่และเหตุผลที่ทำไมเธอถึงเกลียดคนติดยาวันถัดมาเจมส์ได้เข้าไปหาวาวเขาได้ปรึกษาเธอเกี่ยวกับการเลิกยาแบบหักดิบแต่วาวเธอบอกว่าเขายังไม่พร้อมหรืออย่างน้อยๆก็ขอให้มันผ่านช่วงเทศกาลไปก่อนเจมส์เขาจึงบอกว่าเขาไม่อยากจบชีวิตแบบแบดเพื่อนของเขาวาวเธอก็เข้าใจแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอย่างน้อยๆก็ขอให้ผ่านเทศกาลคริสต์มาสไปก่อนและเจมส์เขาก็ได้กลับมาฉลองคริสต์มาสเล็กๆกับเบ็ตตี้เขาได้ซื้อกำไลข้อมือเป็นของขวัญให้กับเธอส่วนเธอก็ให้รูปวาดของพี่ชายเธอกับเขาก่อนที่ทั้งคู่จะออกมานั่งคุยกันข้างนอกระหว่างที่พวกเขาคุยกันก็ได้มีคู่รักคู่หนึ่งมาจูบกันต่อหน้าเขาเบ็ตตี้เธอก็ได้ถามเจมส์ว่าทำไมคนรักกันต้องจูบกันทำไมถึงไม่เอาหูหรือข้อมือมาถูกันแทนและเธอก็ได้ให้เจมส์เอาข้อมือของเขามาถูกับเธอซึ่งข้อมือของเธอสักคำว่าไลค์เอาไว้ผมมองว่ามันคงเป็นวิธีบอกรักในแบบของเธอ เมื่อตกกลางคืน เจมส์ก็ได้พาบ๊อบนั่งรถไปที่บ้านพ่อของเขา เมื่อถึงบ้านเจมส์ก็ได้ซ่อนบ๊อบไว้ในเสื้อ เพราะกลัวว่าที่บ้านจะรับแขกสองคนไม่ไหว เมื่อพ่อเขามาเปิดประตู เจมส์ก็ได้เข้าไปในบ้าน แต่ดูเหมือนว่าพ่อจะไม่ได้ยินดีต้อนรับเขาสักเท่าไหร่ เขาได้พบกับน้องสาวต่างแม่ของเขาสองคน ทั้งคู่ต่างลุมกันว่าเจมส์ว่าเขาเป็นพวกขี้ยา บ๊อบมันได้ยินเสียงคนมันจึงออกมาจากเสื้อ แต่หนึ่งในน้องสาวของเขาเป็นโรคแพ้ขนแมว เมื่อเธอเห็นบ๊อบเธอจึงกรี๊ดนั่นทำให้บ๊อบตกใจและกระโจนออกจากเสื้อของเจมส์และมันก็ได้วิ่งไปทั่วบ้าน จนทำให้แจกันอันสำคัญของแฟนใหม่พ่อเขาแตก เธอโกรธมากและให้พ่อของเขาไล่เขาออกไปจากบ้าน เจมส์ก็ได้สวัสดีปีใหม่พ่อเขาก่อนที่จะเดินออกมา วันถัดมาเจมส์เขาก็ได้พาบ๊อบออกมาเล่นดนตรีเหมือนเดิม แต่วันนี้ได้มีชายคนหนึ่งเอาหมาเข้ามาแกล้งเขา โดยการที่ให้หมาของเขามาฉี่ใส่กระเป๋าของเจมส์ทำให้ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกัน และคนแถวนั้นก็มาช่วยเจมส์จนเกิดการตะลุมบอนขึ้น เจมส์เขาจึงถูกจับ และวาวก็ได้มาช่วยประกันตัวเขาออกมา แต่นั่นก็ทำให้เจมส์ไปร้องเพลงเปิดหมวกไม่ได้อีก แต่เจมส์เขากังวลเรื่องบ๊อบที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน วาวเธอจึงบอกว่ามันอยู่กับตำรวจ และเดี๋ยวเธอจะไปเอาออกมาให้ ส่วนเจมส์เธอสั่งให้ไปรับยาเมทาโดนก่อน เจมส์เขาจึงรีบไปรับยา แต่ขณะที่เขากินยาอยู่นั้น เบ็ตตี้เธอก็ได้เข้ามาซื้อของที่ร้านนั้นพอดีและเห็นเขา เธอโกรธมากและรีบเดินออกจากร้าน เจมส์เขาก็รีบตามไปเพื่อขอโทษเธอ เขาได้เล่าความจริงทั้งหมดเรื่องที่เขากำลังเข้าบำบัดอยู่ รวมถึงเรื่องที่เขาถูกจับและไม่สามารถเล่นดนตรีได้ เธอจึงบอกเจมส์ว่าถ้านายร้องเพลงไม่ได้นายก็หาเงินไม่ได้ แต่ถ้าเกิดนายร้องเพลงนายก็จะถูกจับ แล้วบ๊อบจะเป็นยังไง ตรงๆนะผมเชียร์ให้วาวเป็นนางเอก ตัดภาพมาที่บ้าน เจมส์เขากำลังนั่งนับเงินที่เหลือของเขาทั้งหมด และเมื่อร้องเพลงไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจไปสมัครขาย Big Issue มันคือนิตยสารอย่างหนึ่งที่ให้เราซื้อของจากเขาก่อน แล้วเอาไปเร่ขายตามข้างถนน โดยจะขายได้เฉพาะพื้นที่ที่เขากำหนดให้ ถ้าเกิดไปขายข้ามเขตคนอื่นจะต้องถูกลงโทษ เจมส์เขาก็ได้ออกไปขายนิตยสารพร้อมกับบ๊อบ และเขาขายดีมาก เพราะทุกคนต่างให้ความสนใจกับบ๊อบ จนมีนักข่าวคนหนึ่งเขามาขอถ่ายรูปพวกเขาเพื่อขอไปทำข่าว การที่เจมส์เขาขายดีมาก มันทำให้คนขาย Big Issue คนอื่นไม่พอใจ และเริ่มเหม็นขี้หน้าเขา และระหว่างที่เจมส์เขากำลังเดินอยู่ในเขตของคนอื่น ก็ได้มีคู่รักคู่หนึ่งมาขอถ่ายรูปเขา เมื่อถ่ายเสร็จเธอก็จะขอซื้อนิตยสารจากเจมส์ เจมส์เขาก็ปฏิเสธเพราะนี่ไม่ใช่เขตเขา และบอกให้ไปซื้อกับคนขายอีกคน แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังยืนยันที่จะซื้อกับเขา จึงได้ยัดเงินใส่กระเป๋าเขา ก่อนที่จะหยิบนิตยสารไป ซึ่งเจ้าของเขตนั้นก็เห็นเหตุการณ์ เขาจึงเอาเรื่องนี้ไปฟ้องกับที่บริษัท ทำให้เจมส์ต้องถูกพักงานหนึ่งเดือนเพื่อเป็นการลงโทษ ถึงเขาจะอธิบายแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นยัดเงินให้เขาเองก็ตาม และเขาก็ได้มาพูดคุยกับเบ็ตตี้ ซึ่งไม่สำคัญอะไรเลยข้ามไปเถอะ และเจมส์ก็ได้กลับมานับเงินที่เหลือของเขาใหม่ ซึ่งเขาต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดจนกว่าเขาจะกลับไปขาย Big Issue ได้อีก ซึ่งแต่ละวันที่เขาซื้อของ เขาก็จะคอยซื้อของกินให้กับบ๊อบตลอด แต่เมื่อเงินใกล้หมด เขาก็เลือกที่จะเลิกซื้อของกินให้ตัวเอง แต่เขาก็ยังซื้ออาหารกระป๋องให้กับบ๊อบ ส่วนตัวเขานั้นก็กลับไปคุ้ยหาของกินตามถังขยะ หรือไม่ก็ไปรับของบริจาคข้างทาง แต่แล้วเงินที่เขามีก็หมดไป บ๊อบเมื่อมันไม่มีข้าวกินมันก็แต่ร้องเจมเมื่อเขาเห็นอย่างนั้นเขาก็ทนไม่ได้เขาจึงแอบไปเล่นดนตรีเพื่อหาเงินอีกครั้งเขาทำอย่างนี้ไปวันๆเพื่อไปซื้อของกินให้กับบ๊อบแต่แล้ววันหนึ่งเบ็ตตี้เธอก็มาเจอเจมเข้าเธอก็เข้ามาต่อว่าเจมว่าถ้าเขาเล่นดนตรีเขาอาจถูกจับและไม่คิดถึงบ๊อบบ้างว่าถ้าเขาถูกจับบ๊อบจะอยู่ยังไงเจมเขาก็ได้อธิบายว่าเขาไม่มีทางเลือกและทั้งคู่ก็ได้มีปากเสียงกันข้างถนนจนเบ็ตตี้เธอเดินหนีไปแล้วก็ครบหนึ่งเดือนที่เขาถูกลงโทษตอนนี้เขาสามารถกลับมาขาย Big Issue ได้อีกครั้งก่อนที่เขาจะออกไปขายผู้จัดการก็เตือนให้เขาระวังตัวคงเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบเดิมอีกวันนี้ขณะที่เขากำลังขายนิตยสารอยู่นั้นก็มีแม่ลูกคู่หนึ่งเข้ามาขอซื้อโดยที่ลูกชายเขาชื่นชอบบ๊อบเป็นอย่างมากแม่ของเขาจึงพยายามขอซื้อบ๊อบจากเจมโดยพูดประมาณว่าเขาสามารถให้สิ่งที่ดีกับบ๊อบได้มากกว่าที่เจมให้เจมเขาก็บอกว่าเขาไม่ขายส่วนลูกชายของผู้หญิงคนนั้นก็พยายามขอให้แม่ของเขาหยุดแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังตื้อที่จะขอซื้อให้ได้เจมส์เขาจึงถามว่าลูกของคุณราคาเท่าไหร่เขาจะขอซื้อและจะมอบสิ่งดีๆให้กับเด็กคนนี้มันทำให้คนเป็นแม่โกรธมากและเดินจากไปแต่ขณะเดียวกันก็มีหมาตัวหนึ่งเข้ามาเห่าบ๊อบทำให้บ๊อบตกใจมันจึงกระโดดลงจากไหล่เจมส์แล้ววิ่งหนีไปส่วนพวกหมาก็วิ่งไล่เจ้าบ๊อบทำให้มันหนีไปไกลมากเจมส์เขาพยายามวิ่งตามแต่ก็วิ่งตามไม่ทันจนเจ้าบ๊อบละสายตาและหายไปเจมส์เขาพยายามตามหาแต่ก็หาไม่เจอเจมส์เขาไม่มีที่พึ่งที่ไหนเขาจึงไปหาวาวและปรึกษาเรื่องนี้กับเธอแต่วาวเธอก็ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากปลอบใจเจมส์เจมส์เขาจึงเลือกที่จะกลับมารออยู่ที่บ้านเผื่อว่ามันจะกลับมาหาเขาในแต่ละวันเจมส์เขาก็นั่งนั่งนอนนอนแล้วก็คิดถึงแต่บ๊อบช่วงเวลาสั้นๆเวลาหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขากำลังมีทุกอย่างแต่แล้วเขากลับทำมันหายไปความรู้สึกของเจมส์เขาตอนนี้สุดที่เราจะคาดเดาเมื่อเขามองออกไปที่นอกหน้าต่างก็พบคนขายยายืนอยู่ที่เดิมเจมส์จึงได้ออกไปหาพวกเขาคนขายยาก็ได้ถามเจมส์ว่าเขาต้องการอะไรเจมส์เขายืนคิดแป๊บหนึ่งก่อนที่เขาจะบอกว่าเขาต้องการแมวของเขาแมวตัวสีส้มแล้วถามพวกนั้นว่าพวกนายเห็นบ้างไหมพวกนั้นก็ยืนงงแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาเจมส์เขาจึงกลับมาที่ห้องแต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างเป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยดังออกมาจากในครัวเมื่อเขาหันกลับมามองก็พบบ๊อบที่นั่งรอเขาอยู่ที่ข้างหน้าต่างเจมส์เขาดีใจมากและรีบวิ่งเข้าไปกอดบ๊อบเขาร้องไห้ด้วยความดีใจเปรียบเสมือนเขาได้ชีวิตของเขาคืนวันต่อมาเขาก็ได้เข้ามาหาวาวและบอกวาวว่าเขาพร้อมแล้วที่จะหักดิบวาวก็ได้เตือนเขาว่ามันจะทรมานมากเพราะการเลิกเมทาโดนมันยากกว่าการเลิกเฮโรอีนซะอีกเขาจะมีอาการหนักเหมือนคนเป็นไข้แต่ให้คูณร้อยเข้าไปและขาของเขาก็จะสั่นไม่หยุดเขาต้องทนทรมานอย่างนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์และมันยากมากที่เขาจะต้องทำคนเดียวแต่เจมส์เขาบอกว่าเขาไม่อยู่คนเดียวเพราะว่าเขามีบ๊อบอยู่มันเข้ามาและเปลี่ยนชีวิตเขาจากที่เมื่อก่อนไม่เคยมีใครเห็นเขามีค่าในสังคมแต่พอบ๊อบทำให้เขารู้ว่าชีวิตอีกด้านหนึ่งมันเป็นยังไงและเขาก็กลับมาบอกเรื่องนี้กับเบ็ตตี้โดยเธอก็จะช่วยเขาโดยการส่งอาหารให้ระหว่างที่เขาเก็บตัว แล้ววันแห่งความทรมานก็เริ่มต้นขึ้น เจมส์เมื่อเขาไม่ได้รับยาเขาก็มีอาการหนาวสั่นเป็นอย่างมาก แต่ละวันเต็มไปด้วยความทรมาน โดยที่เขามีบ๊อบอยู่ข้างๆ เขาเริ่มที่จะปฏิเสธอาหาร และขาของเขาก็เริ่มสั่น และการนอนหลับของเขาก็เป็นเรื่องยากเมื่อเขาไม่ได้รับยา ซึ่งบ๊อบก็คอยอยู่เป็นกำลังใจให้เขาตลอด แล้ววันที่เขารอคอยก็มาถึง เจมส์เขาได้ตื่นขึ้นมา และพบว่าเขาไม่มีอาการอยากยาอีกแล้ว และเขาก็กลับไปขายนิตยสารกับบ๊อบเหมือนเดิม แล้วเขาก็ได้กลับมาหาวาว ซึ่งวาวเธอภูมิใจในตัวเจมส์มาก ที่เขาสามารถเลิกยาได้ เจมส์เขาก็ได้ขอบคุณวาว ก่อนที่เขาจะกลับมาที่บ้าน และพบว่าเบ็ตตี้กำลังจะย้ายออก ซึ่งเธอกำลังจะย้ายกลับไปอยู่กับพ่อแม่ของเธอ เพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่ชีวิตของเธอ แต่เป็นชีวิตของพี่ชายเธอ และเธอต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้า ซึ่งเจมส์ทำให้เธอคิดได้ เธอได้มอบของขวัญเล็กน้อยให้กับเจมส์และจดที่อยู่พร้อมเบอร์โทรของเธอให้กับเขา แล้วบอกเขาว่ามีคนจากหนังสือเล่มหนึ่งมาตามหาเขา ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกกัน และเจมส์ก็ได้ไปหาบอกหนังสือที่ตามหาเขา ซึ่งเธอก็คือแฟนคลับของบ๊อบที่คอยตามดูเขาเล่นดนตรีเมื่อก่อน พวกเธออยากร่วมงานกับเจมส์โดยจะเขียนเรื่องราวความเป็นมาของพวกเขา ซึ่งเจมส์ก็ยินดี หลังจากนั้นเจมส์ก็ได้ไปหาพ่อของเขา เพื่อบอกพ่อของเขาว่าเขาเลิกยาสำเร็จแล้ว และขอโทษพ่อของเขาสำหรับสิ่งที่ผ่านมา พ่อของเขาก็ได้หยิบรูปของเจมส์ในสมัยเด็กที่อยู่ในกระเป๋าของเขาให้เจมส์ดู และบอกว่าพ่อไม่เคยโกรธเขาเลย แต่เขาเพียงแค่ละอายที่ไม่สามารถดูแลเจมส์ได้ และเขาก็ได้ขอโทษเจมส์และแฟนใหม่ของพ่อเขาก็ได้ตะโกนออกมา ถามว่าเขากำลังคุยอยู่กับใคร พ่อของเจมส์จึงตอบกลับไปว่าเขากำลังคุยกับลูกชายของเขาอยู่ และก็หลานชายของเขาด้วย หลังจากนั้นเจมส์ก็ได้กลับมาที่บ้านเพื่อเริ่มเขียนหนังสือ เขาก็ได้ถามกับบ๊อบว่าคนที่สมองถูกทำลายเพราะยาเสพติดอย่างเขาจะเขียนหนังสือออกมาได้เหรอ แล้วก็ตัดภาพมาที่งานเปิดตัวหนังสือของเจมส์ในงานก็มีผู้คนมากมายที่มาร่วมแสดงความยินดี ซึ่งเบ็ตตี้กับวาวก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับเขาด้วย รวมถึงพ่อของเขากับแฟนใหม่ก็มาด้วย ก่อนเริ่มงานเจมส์กับบ๊อบก็ได้แท็กมือกัน เมื่อเขาพูดเสร็จเขาก็จะมาเซ็นหนังสือให้กับคนที่ซื้อ เขาได้ถามผู้ชายคนหนึ่งที่เอาหนังสือมาให้เขาเซ็นว่ารู้สึกสนุกไหม ชายคนนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่ารู้สึกเหมือนเขาอยู่ด้วยทุกตอนเลย ซึ่งชายคนนั้นจริงๆแล้วเขาก็คือเจมส์โบวิงเจ้าของของเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่าไป แล้วหนังก็จบ เป็นยังไงกันบ้างครับหนังเรื่องนี้ ส่วนตัวผมมาชอบมากแล้วประทับใจมากๆ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะครับ หนังสือถูกเขียนมาเพื่อขาย เพราะฉะนั้นมันจะต้องแต่งเติมเนื้อหาขึ้นมาให้น่าสนใจ การเอาเรื่องราวในหนังสือมาย่อให้เหลือแค่ชั่วโมงครึ่ง มันยิ่งต้องแต่งเติมเข้าไปใหญ่ แต่เรื่องหนึ่งที่ผมยืนยันได้ว่ามันจริง คือเจ้าแมวบ๊อบสามารถเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งได้ตลอดกาลสำหรับคลิปนี้ผมเอก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ